จงเป็นร่างของพระคริสต์ ในที่สุดเราสามารถเข้าใจได้ว่า ตอนนี้เราจะเป็นกายแท้ กายที่แท้จริงของพระคริสต์ เราอยู่ด้วยกันในภูเขาแห่งการเปลี่ยนแปลงอันศักดิ์สิทธิ์ มีร่างกายที่สดใสและเปล่งประกาย เปล่าเปล่งและสวยงาม ดื่มด่ำกับชีวิตของพระเจ้า บุตรมนุษย์ได้กลายเป็นพระคริสต์ของพระเจ้า และอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางมนุษยชาติอีกครั้ง ด้วยความมีชีวิตชีวามากขึ้น เหมือนที่คนอื่นยอมรับและแสดงอาณาจักรอย่างสมบูรณ์ แสงสว่างแห่งอาณาจักรของพระเจ้าเพิ่มมากขึ้น เพราะการยอมรับของมันเท่านั้น นี่คือร่างกายที่แท้จริงที่มนุษยชาติครอบครองมาตลอด และทุกคนมีชีวิต ร่างกายนั้นเป็นมาตลอด และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ร่างกายส่องสว่างจนเชื้อโรคแห่งความชรา หรือความทศวรรษ ไม่สามารถแทรกซึมได้ มันคือร่างกายดังการมีชีวิตอยู่ มันไม่สามารถตายได้ ร่างกายเช่นนี้อ่อนไหวที่จะถูกตรึงกางเขนเป็นพันๆครั้ง และเมื่อถูกตรึงกางเขนมันก็จะกลับมาได้รับชัยชนะมากขึ้น ร่างกายเช่นนี้แสดงออกมาในทุกสถานการณ์เหมือนกับบรมาจารย์ของพระเจ้า ร่างกายที่ฟื้นคืนชีพตลอดกาล มนุษยชาติเป็นมากกว่าพี่น้อง เขาเป็นมนุษย์เหมือนเถาองุ่นและกิ่งไม้ของเขาเป็นเถาองุ่น ไม่มีส่วนใดหรือหน่วยใดสามารถแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง คำอธิษฐานของพระคริสต์คือ ขอให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียว จุดแห่งแสง ครับผมฝากบทความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ